ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เรามีสิ่ง ที่จะจุดประกายจินตนาการของแฟนพันธุ์แท้รถยนต์ muscle car ทั่วโลก เรามาเจาะลึก Chevrolet Camaro SS ปี สองพันยี่สิบเจ็ด รถยนต์ ที่ไม่เพียงสืบทอดตำนานอันยาวนานหลายทศวรรษแต่ยังพัฒนาไปสู่ความเฉียบคมดุดัน และเร้าใจยิ่งกว่าที่เคย Camaro ให้ความสำคัญกับพละกำลังอันดิบเถื่อนดีไซน์ที่ดุดันและจิตวิญญาณแห่งสมรรถนะแบบอเมริกันอันโดดเด่นมาโดยตลอดแต่ SS ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้นำสู่สำเร็จนั้น มานิยามใหม่เพื่อยุคใหม่ของการขับขี่สมรรถนะสูงนี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมใหม่ แต่นี่คือ Chevrolet ที่แสดงให้โลกเห็นว่ารถยนต์ muscle car คันนี้ยังคงเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการต่อสู้ เมื่อคุณได้เห็น Camaro SS ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครั้งแรกคุณจะสังเกตเห็นว่า Chevrolet ได้ปรับโฉมการออกแบบภายนอกใหม่ แต่ยังคงไว้ซึ่งมรดกตกทอดรูปลักษณ์ที่กว้างขึ้นเส้นสายที่ประณีตยิ่งขึ้น และตัวถังโดยรวมที่ดูดันล้ำยุคทำให้รู้สึกราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของโลกอนาคตด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์พร้อมไฟ หน้าเลดโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวดุดันดุดันช่องรับอากาศถูกจัดวางอย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่ยังเพื่อประสิทธิภาพการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมช่วยให้เครื่อง น วี แปด ขนาดใหญ่ใต้ฝากระโปรงสามารถระบายอากาศได้อย่างคล่องตัวที่สุด ฝากระโปรงทรงกำยำมีช่องระบายอากาศที่ใช้งานได้จริงย้ำเตือนให้ทุกคนรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่สไตล์แต่เพื่อสมรรถนะสูงสุด ลองขยับไปด้านข้างคุณจะเห็นว่า Chevrolet ไม่ได้ลดทอนสัดส่วนลงเลย Camaro SS มีความยาวต่ำและปราดเปรียวยังคงรักษารูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ไว้ด้วยการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆล้ออัลลอยน้ำหนักเบาขนาดสูงสุด ยี่สิบเอ็ด นิ้วหุ้มด้วยยางสมรรถนะสูงที่ออกแบบมาเพื่อยึดเกาะถนนขณะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ส่วนด้านหลังสปอยเลอร์ทรงโดดเด่นและท่อไอเสียสีท่อตอกย้ำบุคลิกอันดุดันไฟท้ายได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยเพรียวบางลงและผสานเทคโนโลยีเลดไว้อย่างลงตัวแต่ยังคงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของ Camaro ทุกการออกแบบล้วนสะท้อนถึงสมรรถนะอะและโดดเด่นแต่ยังคงรักษามรดกตกทอดไว้ แน่นอนว่าสิ่งที่นิยาม Camaro SS อย่างแท้จริงคือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ใต้ฝากระโปรงมีเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกจุดสอง ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ดูดอากาศเข้าตามธรรมชาติ ให้เสียงคำรามดุดันแบบคลาสสิกแต่เสริม ด้วยวิศวกรรมใหม่ เพื่อประสิทธิภาพ และกำลังเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นมีข่าวลือว่า Camaro SS อาจมีกำลังสูงถึงเกือบ สี่ร้อยเก้าสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิดที่สูงกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ฟุตนั่นหมายความว่าจะมีอัตราเร่งที่เร้าใจทำความเร็ว หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่ วินาที และความเร็วสูงสุดที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงอย่างสบายๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเชฟโรเลตยังคงนำเสนอเกียร์ธรรมดา หก สปีด มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจ ซึ่งหาได้ยากขึ้นทุกปี สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถสายลุยแต่สำหรับผู้ที่ต้องการการเปลี่ยนเกียร์ที่ฉับไวก็มีเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด พร้อม paddle shift ให้เลือกเช่นกัน สมรรถนะไม่ได้จบแค่พละกำลังเท่านั้น Camaro SS ปี สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมกับระบบช่วงล่างแบบปรับได้ที่ปรับตามสภาพถนนได้ภายในเสี้ยววินาทีมอบทั้งความคมชัด พร้อมลุยในสนามแข่ง และความสบายในการขับขี่ ในชีวิตประจำวันพวงมาลัยได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียดเพื่อความแม่นยำทำให้รถรู้สึกมั่นคงไม่ว่าจะกำลังขับฝ่าเส้นทางภูเขาหรือซิ่งบนสนามแข่งเบรก Brembo ให้พลังการหยุดรถอันทรงพลังให้การควบคุมที่สอดคล้องกับสมรรถนะอันดิบเถื่อนโหมดต่างๆเช่นทัวร์ สปอร์ตและแทร็ก